อย่าสิลืมอีสานถิ่นฐานเกิด อย่าเตลิดเลิศหลงเจ้าคนหาญ มองข้างหน้าเฮืองหุ่งรุ่งตะการ อย่าวิจารณ์ว่าอีสานบ่มีดี มาเด้อพี่น้อง มาฟังนิยายเรื่องใหม่นำกัน ผู้เจ้าสิได้พ้อกับวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ประเพณี วัฒนธรรม ความอบอุ่นที่คนอีสานมีให้กัน ในเรื่อง อ้ายมันลูกทุ่ง
ตอนที่ 22 นอนนา
เอ้า แล้วนั่นคุณจะไปไหนอีกครับ มันมืดแล้วนะ
กลับมาทานข้าวเย็นกันที่บ้าน และอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว เวหาก็เตรียมจะออกไปนอนนา พอเห็นเขาลงจากบ้านไปที่รถจักรยานยนต์ พายุก็รีบร้องถาม
ผมจะไปนอนที่นาน่ะ พรุ่งนี้ต้องพาชบามาร่วมขบวนแห่แต่เช้าอะ
และพอได้ยินเวหาบอกอย่างนั้น คนอยากไปด้วยก็รีบวิ่งตามมาที่รถทันที
ผมอยากไปนอนนาด้วย และพรุ่งนี้น้องชบาแก้วจะได้มาร่วมขบวนแห่ด้วยเหรอครับ ดีจัง ผมอยากไปหาชบาแก้วด้วยครับ ให้ผมไปด้วยนะ
เสียงใสพูดเจ้ยแจ้ว ผู้ใหญ่ขุนที่เพิ่งจะส่งไข่มุกกับไข่ปลาเข้านอนเสร็จ และเดินกลับออกมาได้ยิน ก็ยิ้มด้วยความเอ็นดู วันนี้สองแฝดเข้านอนเร็ว เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นไปแต่งหน้าแต่งตัว ที่ร้านเสริมสวยในอำเภอตั้งแต่ตีสี่ เด็กๆตื่นเต้นมาก แต่พ่อบอกให้รีบนอน เดี๋ยวนอนไม่อิ่ม จึงรีบพากันเข้านอน และตอนนี้ก็หลับไปแล้ว
เวหา พาครามไปนอนนาด้วยสิ เอาหมอนเอาผ้าห่มไปเพิ่มด้วย ครามขึ้นมาเอาบนบ้านมาลูก
ผู้ใหญ่เอ่ยบอก เพราะอยากให้ลูกมีคนคอยอยู่ข้างๆ จะได้ไม่เหงา ยิ่งได้เห็นความน่ารักของพายุ ก็ยิ่งอยากให้ช่วยเวหาคลายความเศร้า และพอผู้ใหญ่อนุญาต คนร่างเพรียวก็ยิ้มแป้น
ครับคุณพ่อ คุณรอผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา
ว่าแล้วก็รีบวิ่งฉิวขึ้นบันได ตามผู้ใหญ่ไปเอาผ้าห่มขี้งา กับหมอนขิดลายช้างในตู้ เมื่อได้แล้วก็รีบกลับลงมาจนเวหาต้องเอ่ยบอก
ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวก็ตกบันไดหรอก
พ่อบอกให้พาไปด้วย อย่างไรเขาก็ต้องรอ พายุก้าวเร็วๆลงบันได แล้วก็รีบวิ่งมาที่รถ
พร้อมแล้วครับ ไปกัน
ตาใสๆมองเขา จนเวหาไม่อาจสบสายตา ต้องรีบหันกลับไปขับรถ พายุก็รีบกระโดดขึ้นซ้อนท้ายอย่างคล่องแคล่ว เพราะเคยขี่หลายครั้งแล้ว มือหนึ่งจับหมอนกับผ้าห่ม วางไว้กลางเบาะ อีกมือกอดรอบเอวคนข้างหน้าเอาไว้แน่น มั่นใจได้เลยว่าไม่มีตกแน่นอน
ไปเลยครับ
เวหาค่อยๆออกรถ พายุก็นั่งกอดเอวมาจนถึงนา
ว้าว ดาวสวยมากเลยครับ คุณดูสิ ดาวเต็มฟ้าเลยครับ โห
คืนนี้ฟ้าโปร่งทำให้เห็นดาวเต็มท้องฟ้าพายุมองมาตลอดทางจนถึงนาพอมาถึงและก้าวลงจากรถก็เอาแต่แหงนหน้าขึ้นข้างบนมองดูด้วยความตื่นเต้น
ผมไม่เคยเห็นดาวที่ไหนสวยขนาดนี้มาก่อนเลยครับ เหมือนในหนังเลยคุณ
เวหามองตามบ้างดาวสวยจริงๆอย่างที่อีกคนบอกตั้งแต่หอบใจเจ็บๆกลับบ้านเขาเองก็เพิ่งจะรับรู้ความสวยงามของมันได้
โห คุณดูสิครับ พระจันทร์มันยิ้มให้เราด้วยอะ
มือเรียวของคนข้างๆชี้ไปที่พระจันทร์ซึ่งมีดาวสองดวงประดับอยู่ข้างบนเป็นตาสองข้าง และพระจันทร์ก็โค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มพายุยิ้มกว้างอย่างมีความสุขที่ผ่านมาเคยเห็นแต่ในรูปภาพไม่เคยเห็นพระจันทร์ยิ้มจริงๆแบบนี้มาก่อน เวหาไม่รู้ตัวเลยว่าเขาเองก็เผลอยิ้มตามออกมา มองพระจันทร์แล้วหันมามองคนข้างตัวที่ไม่รู้ว่าพระจันทร์ยิ้มหรือพายุยิ้มอันไหนสวยกว่ากัน
ผมมีความสุขจังครับ
พายุรู้สึกว่าอีกคนมองกันอยู่ก็เลยมองตอบ ริมฝีปากอิ่มบอกออกมาตามความรู้สึกจริงๆทั้งสีหน้าแววตาทุกอย่างแสดงออกว่ากำลังมีความสุขอย่างที่พูดแปลกที่เวหาได้มองก็ค่อยๆรู้สึกตามไปด้วยหัวใจที่จมอยู่กับความเจ็บปวดมานานราวกับได้รับการเยียวยาอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยมีความรู้สึกที่ทั้งสุข สงบ และสบายใจ ไหลเวียนอยู่ในนั้น
ผมอยากนั่งมองท้องฟ้าแบบนี้นานๆจัง มันทำให้ผมรู้สึกว่าเราตัวเล็กนิดเดียวเอง คุณว่าไหมครับ
เวหาพยักหน้าตามแล้วแหงนหน้ามองฟ้าอีกครั้งราวกับความกว้างของท้องฟ้ากับพระจันทร์และหมู่ดาวมากมายกำลังบอกให้เขาวางเรื่องหนักๆลง และปล่อยความทุกข์ไปไม่ต้องกอดไว้
ปัญหามันก็แค่เรื่องเล็กนิดเดียว
พายุเอ่ยออกมาพร้อมกับสูดหายใจเข้าลึกหลับตาลงซึมซับความสุข และความสบายใจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่น่าเชื่อว่าจะมีที่ดีๆแบบนี้ให้เขาได้อยู่และอยากจะอยู่ไปอีกแสนนาน
ความเจ็บปวดก็เล็กนิดเดียวเหมือนกัน
ได้ยินเสียงทุ้มพึมพำเปลือกตาสีหวานจึงค่อยๆลืมขึ้นแล้วหันไปมองใบหน้าหล่อเหลา ที่ดูผ่อนคลายลงมากพายุเพิ่งจะสัมผัสได้ว่า ก่อนหน้านี้ผู้ชายข้างๆเหมือนแบกอะไรสักอย่างเอาไว้เมื่อได้เห็นรอยยิ้มบางๆ ที่แม้จะไม่มากแต่มันก็คือรอยยิ้มถึงทำให้ได้รู้ว่าที่ผ่านมาเขาทำหน้าอมทุกข์มาตลอด
คุณ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าครับ
เสียงหวานเอ่ยถามอย่างระมัดระวัง แต่นั่นมันก็ได้ทำให้รอยยิ้มที่มีอยู่เพียงน้อยนิดหายไปราวกับกลีบดอกไม้บางเบาที่โดนสายลมพัดก็พร้อมที่จะปลิวหายไปได้ง่ายๆเวหาละสายตาจากท้องฟ้าเอ่ยตอบสั้นๆ
ไม่มีอะไร
ก่อนจะเดินหนีขึ้นเถียงนาไป
เอ้า คุณ
และนั่นก็ทำให้อีกคนรู้ได้ทันทีว่าต้องมีอะไรในใจเขาแน่เพียงแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่คนเพิ่งรู้จักกันจะไปคาดคั้น
คุณ
พายุยืนอยู่ที่เดิมไม่ได้ตามไป ไม่ได้จะเอ่ยเรียกแค่อยากบอกอะไรสักอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ
เวหาหยุดฝีเท้าลงที่บันไดขั้นสุดท้าย คำพูดที่ได้ยิน ราวกับยาที่ทาลงมาบนแผล มือหนาเอื้อมไปจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซ มองแสงไฟที่ส่องสว่าง และยังทำให้รู้สึกอุ่นเข้าไปจนถึงใจเวหาเริ่มมองเห็นวันที่จะดีขึ้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะฟ้าเพราะดาวเพราะดวงจันทร์เพราะแสงตะเกียง หรือเพราะคนคนหนึ่งที่เพิ่งจะรู้จักกันกันแน่
ผมขอนั่งดูดาวตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ
พายุร้องบอกแล้วเดินไปนั่งที่กองฟางข้างคอกควาย และก็ไม่ลืมเอ่ยทักทายชบาที่อยู่ในคอกด้วย
หวัดดีชบาแก้ว <laughs> ดูดาวด้วยกันไหม
ความเงียบเหงาอ้างว้างของเวหาเป็นอันถูกเสียงใสๆของอีกคนทำลายลงค่ำคืนที่แสนโดดเดี่ยวมีใครคนหนึ่งก้าวเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนใจ เสียงชบาร้องตอบทำให้พายุหัวเราะ จากนั้นคนบนเถียงนาก็ได้ยินเสียงหวานๆของพายุคุยอะไรกับชบาไปเรื่อยเปื่อย โดยที่ชบาเองก็ร้องตอบเป็นระยะ จากที่กางมุ้งเตรียมจะนอน เวหาก็ไม่รู้ตัวซะด้วยซ้ำว่าตัวเองไม่ได้เข้ามุ้งแต่กลับมานั่งพิงระเบียงฟังเสียงนั้นแทน
ชบาแก้วมีความสุขดีใช่ไหมหืมชบาแก้วได้กินอิ่ม นอนหลับ มีเจ้าของที่ใจดีแบบพี่เวหา ก็น่าจะต้องมีความสุขสินะ จริงๆ พี่เวหาใจดีใช่ไหมชบาแก้ว ต้องใจดีแน่ๆ แต่แค่ชอบทำหน้าดุ พี่เวหาต้องมีเรื่องไม่สบายใจแน่ๆ พี่ครามเข้าใจ ชบาแก้วต้องเป็นเด็กดีของพี่เวหานะ พี่ครามก็จะเป็นเด็กดีเหมือนกัน <laughs>
เวหาหลุดยิ้มออกมา เสียงเจ้ยแจ้วก็ยังดังต่อไปเรื่อยๆ
เคยได้ยินมาว่าเวลาไม่สบายใจให้เรามองฟ้า เพิ่งรู้ว่ามันช่วยได้จริงๆ พอได้มาอยู่ตรงนี้ก็เหมือนว่าทุกอย่างจะเบาลงเยอะเลย เวลาที่เราไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน ก็แค่แหงนมองฟ้า
ทั้งสองคนที่นั่งอยู่คนละที่แหงนหน้าขึ้นมองฟ้าพร้อมกันอีกครั้งไม่มีใครรู้ว่าอีกคนแบกเรื่องอะไรเอาไว้ แต่พอได้มานั่งมองฟ้าด้วยกันแบบนี้ เวหาก็รู้สึกว่า ทุกอย่างมันเบาลงอย่างที่พายุว่าจริงๆ
พี่เวหาโชคดีนะที่มีชบาแก้ว พี่ครามก็โชคดีเหมือนกันที่ได้เป็นเพื่อนกับชบาแก้ว ต่อให้ชบาแก้วจะพูดไม่ได้ แต่ก็คอยรับฟังอยู่ตลอดเลย จริงไหม พี่เวหามีชบาแก้ว มีพ่อผู้ใหญ่ มีไข่มุกไข่ปลา มีน้าไหม มียายสีกับตามี และก็มีพี่เต้ย
พายุคิดว่าเวหาช่างโชคดี ที่มีคนในครอบครัวและเพื่อนบ้านที่เป็นเหมือนญาติคอยมอบความรักและความเข้าอกเข้าใจให้แก่กัน นึกถึงตัวเองที่มีพ่อแม่แต่พวกท่านไม่เคยจะเข้าใจ ส่วนเวหาพอได้ยินอย่างนี้ก็รู้สึกอุ่นวาบขึ้นในใจแม้จะไม่มีผู้หญิงคนนั้นที่เป็นความรักเป็นความฝัน แต่เขาก็ยังมีทุกคนที่นี่ เขาไม่เคยขาดความรัก
แต่พอพี่ครามได้มาอยู่ที่นี่ พี่ครามก็มีชบาแก้วแล้วก็มีทุกคนเหมือนกันนะ ทุกคนใจดีกับพี่ครามมากเลย เป็นเหมือนครอบครัวเลย
พายุยิ้มออกมาพร้อมๆกับเวหาที่ยิ้มหลังฟังจบ คำพูดของคนที่กำลังคุยกับควายของเขาอยู่ มันทำให้เขารู้สึกดีขึ้นจากเดิมเยอะมาก เวหารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีพลังบวกมีทัศนคติที่น่าคบหาเวลาที่ได้อยู่ด้วย มันทำให้เขารู้สึกดีกว่าการอยู่คนเดียว ราวกับมีมืออุ่นๆมาช่วยฉุดดึงเขาขึ้นจากหลุมดำที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและหนาวเย็น
ทั้งที่ไม่รู้จักใครเลย แต่พี่ครามกลับไม่รู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียว
และทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ยิ่งได้อยู่ใกล้กันเวหาก็ยิ่งสบายใจ
พี่เวหานอนหรือยังนะ
คนบนเถียงนายิ้มออกมาเป็นครั้งคราว ฟังเสียงเจ้ยแจ้วไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้สึกเบื่อ อยากฟังนานๆ ไม่ว่าอีกคนจะพูดอะไรมันก็น่าฟังทั้งนั้นแถมยังทำให้เวหายิ้มได้มากขึ้นจนไม่รู้ตัวเลยว่า เผลอนั่งฟังอยู่นานเท่าไหร่ รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่เสียงหวานๆนั้น ถูกแทนที่ด้วยเสียงของแมลงยามค่ำคืนที่ขับกล่อมท้องทุ่งไม่ให้เงียบเหงา
คุณ
ร่างสูงเดินลงมาตามก็ได้พบว่าคนที่นั่งพิงกองฟางหลับคอพับไปแล้วผ้าห่มขี้งาที่เอามาจากบ้านก็ถูกเจ้าตัวห่มคลุมไหล่เพราะอากาศเริ่มเย็นหมอนขิดลายช้างถูกกอดแนบอก เวหายืนมองคนที่คุยกับชบาจนหลับไปเองในใจ ก็รู้สึกเอ็นดูอย่างบอกไม่ถูกใบหน้าหวานที่หลับพลิ้มเหมือนเด็กน้อยขนตายาวเรียงประสานกันริมฝีปากอิ่มสีชมพูระเรื่อเจอออกพลางส่งเสียงอู้อี้ออกมาจากในลำคอ
อืม
เวหาคิดจะปลุก แต่พอเห็นอย่างนี้ก็ไม่อยากรบกวนจึงนั่งลงพิงกองฟางข้างๆกัน แล้วแหงนหน้ามองฟ้าอีกครั้ง ความเงียบ ไม่ได้ทำให้รู้สึกอ้างว้างอีกต่อไป ความมืด ก็ไม่ได้ทำให้โดดเดี่ยว คืนนี้มันต่างจากทุกคืน ที่เคยมองเห็นแต่ความเจ็บปวด คืนนี้เวหาก็ได้เห็นแสงดาว เห็นพระจันทร์และรับรู้ได้ถึงหัวใจของตัวเองที่กำลังเต้น คนหลับค่อยๆเอนลงมาซบเวหาก็ปล่อยให้ซบอยู่อย่างนั้น คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย สุดท้าย ก็หลับไปด้วยกัน